ทำกันก็เราก็ทำกลับแค่นั้นแหละ
อ่ะ
มาแล้วมาแล้วผมเข้ามาในนี้ เข้ามาในนี้ต่อ ตายหนึ่ง
มาเชเจ็บแล้วมาเชเจ็บแล้ว
ชุบชุบชุบ
ตายตาย มาแล้วมาแล้วตายหนึ่ง
ตีหลังเข้าหัว
ดูดูดูครับดูหน่อย
นี่ไง
ชุบแล้ว
ตายหนึ่ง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 ตายผมเอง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 
นะนะนะไม่
ตายตายนะตาย
ชุบชุบชุบปีชุบปีชุบปี
ไปดิไปดิไปตาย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 ครับขออนุญาตนะครับขึ้นมาดิ
หาซอมบี้
ขึ้นมาสิ ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
อือ
ขึ้นมาดิ
ลืมลืมเลย
ขึ้นมาดิ
มันชุบฝั่งเราหรือเปล่าเนี่ย
ใช่มันชุบข้าแล้วมันก็มาตี
ไอ้แก่ตายตายสอง
เพื่อศพ
เอ้าเอ้า
ตายนะตายมันตายมันตาย
ไปข้างในข้างในคุกเลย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 คุก
นะนะชุบเพื่อนนะชุบเพื่อนนะชุบเพื่อน
ไปไหนอะเพื่อนเพื่อนจ๋าเพื่อนอะไรจ๊ะ
ตายตายสอง
ขอ
ขอโทษขอโทษหมอขอโทษ
อย่าเพิ่งตีนะอย่าเพิ่งตี ตายครับตายครับตายครับตาย
เราชุบเราชุบได้เราชุบได้ เราชุบได้มันออกมาแล้ว
ด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ผิดคน
ไม่พันตายไม่พันตาย
ละ cancel ไป cancel ไป
ตัวเดียวครับตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
พยายามอยู่ครับพยายามจะ cancel อยู่
ครับหลบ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 ครับ
ครับ
ครับหลบหน่อยครับ
ตายครับตายนะตายตายนะหลบตายนะตาย
ขนาดมันเอาผมวะ
มาเชเซ
มีดเอานะมีดเอานะมีด โอเคสวย
กูตายกูตายเลือดเหลือห้าเลือดเหลือห้า
ตายครับมาเชตายมาเชตาย
ดูดู
ผมเองครับผมเองผมเอง
พี่ไม่พอสลับอ่ะ
ผมเอาไปแก่นี่เองนะผมเอาไปแก่นี่เอง
เออ
ไอ้แก่ตายนะไอ้แก่ตายตาย นี่ไงตาย
แบ๊แบ๊
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ผมเองผมเองไอ้แก่นี่ผมเอาเองไอ้แก่ตายไอ้แก่ตาย
มันชุบอยู่มันชุบอยู่
ตายตายตาย
ตายตายตาย
ให้กำลังใจให้กำลังใจเพื่อนนอนอยู่
ตาย
ตายแล้วหัว
สวย
จิบูอันนี้จิบูตาย
เกิดอีกคนแล้ว
นะครับวงลมมันออกวงลมมันออก
มันไม่เกิดมันไม่เกิด
ควายตายควายตายควายตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ตาย
มีคนเป็น เอฟ ซี อ่ะลองต่อยยับ
เฮ้ย
เอ้าพี่
โอ้โอ้โอ้โดนโดนๆตัดสอง
ไอ้หนูขอโทษจริง
แบ๊แบ๊ไปแบ๊แบ๊สนับสองเล่นกันตรงนั้นสามคนเอาให้อยู่อ่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยเอ้ย
ไม่ได้เก่งควาย
ไอ้ไม้แม่งอะไรน่ะ
ตายหนึ่ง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 
ๆพยายามเกิดแล้วเกิด
ไม่ได้อ่ะ
ใครเกิดทำไมเขาไม่เกิด
ไม่เกิดวะ
ตาย